สวัสดีจ้ารัตนาคนสกลจ้ามื้อนี้ก็สิพาลูกมาเก็บผักจ้ะนี่ผักมันกินได้ นี่ต้นอันนี้จ้ะนี่ล่ะนี่ นี่จ้ะนี่นี่ ต้นอันนี้กินได้แล้วจ้ะนี่ ไอ้ละจับหดละ หดละหดละ เอ้ยหดละมาตรงต้น นี่จ้ะต้นมันจะเป็นใบจังซี่ละจ้ะ เอาไปลวกกินเอาไปลวกกินจ้ะนี่แซ่บๆจ้ะ จ้า กลับมาเก็บอีก หลายอย่างละ แม่เก็บไป นี่ นี่จ้าต้นอันนี้ละจ้านี่ นี่ต้นนี้ละจ้า นี่ไอ้ละถือตะถือ ไม่ถือเอานี่ขวด เออเออ เออ เออไปลูกไปเดินไปตรงนี้ นู่นจ้ะ อันนี้ยอดอันนี้ผักอันนี้ก็กินได้แล้วจ้ะนี่ผักอันนี้ นี่ผักอันนี้ละจ้ะ กินได้คือกัน อ่ะนี่ละหักเก็บ เก็บเลยลูกเก็บเอา เอาเอาใช้กันใช้ตัด ก็ได้เอามือก็ได้ ผักนี่ก็กินได้แล้วจ้ะนี่ ผักนี่ก็กินได้ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก ไปแกงผักขี้เหล็ก กิน ได้จ้ะกินได้ เก็บอยู่น่ะใกล้ๆบ้านนี่ละจ้ะแถวหมู่บ้านรัตนาล่ะริมทางจ้ะ ริมทางอ่ะซ้ำนี่แหละเลยไปเก็บอีกผัก หลายหลาย หลายคัก ไปลูกเดิน อยู่นั่นในป่าพ่อ ยอดงามงามอยู่ในป่าแก นี่ต้นอันนี้คือกันนี่ นี่จ้ะมันจะเป็นใบจังสิต้นเงาใบจังสิล่ะ เอาไปลวกกินคือจัง ใบอันอีหุ่มบ้านเฮาล่ะจ้ะ หักเอาโลด ลวกกินแซ่บๆจ้ะ อีหุ่มบ้านเฮาล่ะจ้ะ ไปลูก มาเฮา เก็บผัก เก็บผักกิน อีหลามาเดินทางนี้ลูกเดินทางนี้ เออ มันนี่กระแดดออกอยู่ด้วยจ้ะ เก็บผัก มีน้ำเอามาให้ลูกสาวน้ำน้ำ เขาเจ้าก็ทำงาน เขาเจ้าเฮ็ดถนนจ้ะ ขี้ดินเขาเจ้าเฮ็ดถนน ขามาลูกขามา ขามาถนน เขาเจ้าเฮ็ดถนนเออเขาเจ้าเฮ็ดทางนะจ้ะ ทำงานเขาเจ้าเฮ็ดทางอยู่จ้ะ อืม ถ้าลูกเก็บนี่ละ แถวหมู่บ้านรัตนาอยู่แล้วจ้ะ หาเก็บ ผักกินได้ <laughs> เจ้าทำงานอยู่จ้ะ พาลูกเก็บกิน พาลูกย่างออกกำลังกายเก็บผัก กิน วันที่สิบวันที่เก้านี่ลูกๆกับปิดเทอมแล้วจ้ะ ที่ปิดเทอมแล้วเด็กน้อยอยู่สวีเดนนี่ ปิดเทอมประมาณ สองเดือนกว่าๆพุ่นละมั้งกับสามพุ่นละ สองเดือนกว่าๆพุ่นละจ้ะ มาอีละ เจ้าก็ทำงาน อยู่ทำถนน ทำถนน มา นี่แหละลูกก็เก็บแถวนี้ละ ไหนก็นี่แหละสกูกันนี่แหละนำทางนี่แหละ สกูกันเลยเป็นว่า ไป นั่นพระเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะลูกนั่นล่ะ เจ้าเฮ็ดถนนจ้ะ สิได้แล่นอีก สองเลนจ้ะ มันแล่นเลนเดียว มันต้องถ่ากัน อันนั้นก็ล่อ ล่อไฟแดงล่อ <laughs> รถปูนซีเมนต์ ถ้าลูกหาเก็บผักกินนะจ๊ะ นี่ ยอดผักอันนี้ก็กินได้แล้วจ้ะนี่นี่ ยอดผักอันนี้จ้ะนี่ ย่ำอย่าเอามือไปจับเลยจ้ะมันดาดนี่ล่ะ ต้นดาดดาดนะจ้ะเอาไปทำทำศพปลาแม่จ้ะทำศพปลาแซ่บแซ่บ เนี่ยต้นดาดดาดนี่ล่ะจ้ะนี่ เนี่ย เอาไปทำศพปลากินแซ่บแซ่บจ้า พูดยอดงามงามนี่ล่ะ นี่ล่ะไม่ต้องเข้าไปเด้อมันสิดาด แม่สิเข้าไปเองใส่เสื้อแขนยาวมากยันอันนี้ดอกไม้ ใกล้สิเข้าหน้าฮ้อนแล้วก็ดอกไม้ก็ออกหลาย นี่ ต้นดาดจ้านี่ต้นดาด เนี่ยใส่มือเปล่าจับบ่ได้นะจ้า เขาก็ต้องเอาถุงมือมาใส่ใส่ก็ใส่เสื้อแขนยาวจ้ามันสิดาดมือจ้า ต้นดาดจ้ะ อยู่แท่งนี่อันทางสวีเดนเขาก็กินอยู่เขาเอาไปอันทำซุปปลาจ้ะนี่ทำซุปปลากิน อืม พาลูกมาเก็บ ทำซุปปลา ทำซุปปลากิน เนี่ยต้นนี้งามงามนี่ต้นใหญ่ๆนี่จ้ะ เอาใบใบมันด้วยจ้ะ เอาแต่ใบใบมัน ต้นดาดจ้ะ โอ้ยดาดแขนดาดขาละขั้นหมดเลย เออ ดาดแขนดาดขากับขั้นหมดเลย อืม เนี่ยต้นใหญ่ๆนี่เอาใบมันจ้ะเอาแต่ใบ เนี่ย เอาแต่ใบนี่ละจ้ะ ไหนลูก มามึงเก็บ ผักอีกอย่างก่อน โอเคอย่าดิด เวลาถือขวดน้ำบ่ ถือขวดน้ำนะ น้ำแดงได้อจ้ะน้ำแดงลูกสาวน้ำหวานเอา เอามาน้ำหวานมาให้เพื่อนกินน้ำ เดี๋ยวเพื่อนสิหิวน้ำเนี่ยมาทาง <laughs> เจ้าก็เฮ็ดงานบึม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 อยู่จ้ะ เออลูก อันนี้ปลาฮันลอน ฮันลอนยังไม่เป็นลูกยังไม่เป็น ต้นไม้ดาด เจ้าก็ทำงานอยู่ละจ้ะ ตามทางมานี่ลูก อยู่หมองแถว หมู่บ้านรัตนาอยู่นี่ล่ะจ้ะ อืมเอากินน้ำเลยเอากิน มาม่าเปิดให้ไหม นั่นละ เปิดน้ำให้ลูกสาวกันจ้ะ ฮะ จับกล้องให้แม่ กิน เจ้าทำงานอยู่บุ่ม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 อยู่ กินลูก อืม เดี๋ยวมันโดนดักตา อุ้ย ถ้าลูกย่างเล่นก่อนจ้าแล้วก็ค่อยย่างกระวนกลับบ้านล่ะ ย่างเล่นออกกำลังกายกันจ้า แล้วหมู่บ้านรัตนาอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสไกลหรอก จ้า เอาเป็นย่างเล่น มาลูกมา นั่นแม่เห็นผักอยู่หันตรงนั้นเก็บแล้วเขาก็กลับบ้านกัน อืม ไหน มีแต่ปลาเลยจ้ะ ปลาทางรัตนามาเก็บเห็ดนะจ้ะ ปลาเห็ด แต่ว่าเห็ดพ่อออกหรอกจ้ะมีแต่ผัก ผัก ผักไปกินแล้ว ได้ผักไปกินแล้วจ้า <laughs> อันนี้ละ เนี่ยไม่ได้ไปสกูกันมาตรงนี้ เนี่ยแม่เห็นผักตรงนี้แหละ ลูกสาว เออ ข้าม พาเพิ่นย่างออกกำลังกายจ้ะ เขาเจ้าตัดต้นไม้อันนั้นออกตลอด เฮ้ย นี่ เขาเจ้าก็ตัดต้นไม้ ออก นี่ จ้ะ ปลา ไม่ต้องปลาเห็ดได้หรอจ้ะย่างเขาไปนั่นล่ะ ปลาเห็ด ปลาเห็ดจ้ะ เดี๋ยวแม่สินี่เด้ออีหลาอยู่นี่ แม่มา ไม้ดาบเยอะไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ เออ ไม้มันดาดหลายจ้ะ นี่ อันนี้กะ มันจะเป็นอีกซุปหนึ่งจ้ะมันค่อยกินได้อันนี้มันกินบ่ได้เด้อจ้ะ อย่าไปเก็บซีซัวเด้อจ้ะระวัง นี่ มันจะเป็นผักอีกอย่างหนึ่งจ้ะ มันงองอคือกันน่ะแต่ว่าสิใบใหญ่ๆเหลี่ยมๆจ้ะค่อยกินได้ อันนี้มันเป็นใบแบบ นี่อย่าเก็บซีซัวเด้อจ้าเด้อ อันตรายจ้ะ มันสิเป็นใบใหญ่ๆเหลี่ยมๆจ้ะค่อยกินได้ ผักหนอผักอัน ผักหนอกผักอัน ผัก นั่นละจ้ะ เอามาผัดใส่น้ำมันหอยกินกับแซ่บ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นจ้ะ จ้ะ อันนี้ก็เอาไปทอดกินกับแซ่บ เนี่ยรอลูก ใช่ไหม มัสลูส ทอดกินกับแซ่บมัสลูส อ่ะ มาล่ะ มาล่ะนั่งล่ะ นั่งตักแม่ ครับ นั่งตัก นั่งตัก ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาก็สกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ